สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้า พบพ้อกับพอลล่าลักกี้ เอาไปเบิ่ง ไปส่งบ่าวจอนนี่มากเลยมาแวะตลาดลาวพี่น้องจ๋า แต่ไม่ไปซื้อแล้วพี่นาง มีหยังในกิน หอยหยัง โอ้ย <laughs> น่าจะซื้อหยัง
ไปโลด ไปโลด
หมากอีหยังพี่นาง หมากอีหยัง ฮะ
หมากคายขาว แม่นบ่ หมากคายขาว
มัดเท่าใด
มา 5,000 เงิน
เอาติละ
จ่ายหยัง
เอา
หมากอันนั้นสไลด์
โอ้ย หมากไส้ก็ซื้อ
บ่มีแล้ว
2,000 ก็ได้ค่ะ
แข้งก็สิซื้อบ่
มันก็หมากสไลด์นะ
เอาเพิ่นเอาไปยังเฮ็ดอันนั้นบ่
เฮ็ดยังบ่อันนี้บ่
ฮะ
ล่างแมงขับ
ซื้อให้แน่มัดหนึ่งนะ สเปซซิมเนี่ยนะ
อันนี้ บ่ได้ บ่ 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 บ่ได้บอกคุณบ่เอา
พี่น้อง ตลาดขายของลาว ขออภัยหลายๆ จ้ะ
อันนี้ นี่ เอาหมากอันนี้อีกมัดหนึ่ง
หมากอะหยังเกาะ คือหมากใหญ่เลยพี่นาง
เออ เอาบอก
เอาสองกล่อง หมากเบนนี่คือหมากใหญ่ครับ โอ้ย บีบโพดบีบโพ พี่น้องซื้อตลาดลาวอยู่จังอยู่
ฟังจะได้บ่อันนี้บ่
ซื้อหวายมาแกงรวมพี่น้อง พี่นางแกงส้มแกงแซว
2,000 ก็ได้
ต่อก็มีพี่น้องเอ้ย ตลาดลาว มัดเท่าไหร่ก็พี่นาง
มัดละ 20,000 สามมัด 50
เอาไปแกงแซวนะปะ
ที่รอบ่ซื้อบ่
ที่รอพอได้กินอยู่เจ้า
เนี่ยโต๊ะมันเทียนเนี่ยบ่ซื้อบ่หา สามมัด
สามมัด 50 คือบ่ซื้อ
สิไปแกงมันปอกมันจะได้หลายปะ
หลาย
หลายเด้มา มันหน่อใหญ่มันมา
เอาเลือกตัวเลือก เลือกเลยเจ้
เอาอันนี้ ตัวใดมันจึงสิอันนั้นแน่ มันจึงสิบ่อันนั้นแน่บ่ อันนี้เด้
ได้คือกันเด้
ซ้ำกัน
กำลังซื้อหวายอยู่พี่น้อง มัดเท่าไหร่ก็
มัดละ 20,000
มัดละ 20,000 สามมัด 50,000 20,000 กับประมาณ 70 บาทพี่น้อง
เอาซับกัน
เออ เป็นกระปูกระปีกยาก
หางน้อยก็มีเด้อ หางต่อ ต่อ ที่รอได้บ่ซื้อบ่ ซื้อ
ต่อเพิ่นขายจังได๋
ขายเป็นโลเหรอ
อ๋อ ขายเป็นโลบ่
ขายบ่ดังเลย ขายเป็นโล
150,000
เอาบ่ดังนะ 150,000
เอามา เอามา เอามา
หางต่องามๆ เนาะ
ถ่ายอันนี้ให้เขา
สวยงามแท้นะ เป็นต่อธรรมชาติเด้อพี่น้อง ต่อบ่ได้เลี้ยง
ทอนแน่ มีแต่
บ่ดีเท่าไหร่ก็
100,000
150,000 500 บาท ประมาณ 500 บาทจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้คือมันเทียน
เมื่อให้เอื้อยใน 5,000 เอื้อยก็มีใบ 10 ทอนนั่นนะ บ่มีใบ 5,000
มีแต่ของลาวล้วนๆ จ้ะ
อยากกินเขามาหนึ่งโลด
เขาเป็นว่ามักกินต่อนะ ขายได้แมงขับนะ 40,000 จักโตบ่ ตั๊กแตนธรรมชาติบ่ พี่น้อง เป็นประกาศขายของลาว จะใกล้แต่แมงขับกันเลย เท่าใด ถุงเดียวก็พอละ 35 บาท บ่ได้กินโดนแล้ว ตั้งแต่ไปอยู่กรุงเทพฯ
เออ แม่
จิหล่อพอได้กินอยู่จ้ะ จิหล่ออยู่บ้านมีอยู่ พอได้กินอยู่ เออ ขอบใจหลายๆ ก็จะซื้ออาหารลาวไปกินพี่น้อง ตลาดแคมทาง เท่าใดก็ได้หลายกว่าบ้านเฮา พอได้กินอยู่หอยบ้าน ใจหลายๆ เจ้า เนาะ มีสุอย่างนะจ๊ะ อาหารลาว มีทุกอย่างนะจ๊ะ หอยอีหยังพี่ดานเนี่ย
อันนี้ขายอะไรวะ
ว้าย ตื่นแลน
บ่หลุดบ่
หลุดอยู่ 35
30
ไป 5,000
3 โล
อีหยังในถุง
3 โลแสนหันได้ 3 โลบ่
เอาโลหนึ่ง
เอาปะ
เอา 2,000
อาหารป่าพี่น้องเอ้ย นี่แต่ของเพิ่นหาออกมาขายเอง อันนี้มันคืออีหยัง
อันนี้เป็ดบ่ เป็ดน้ำ
เป็ดป่า
เป็ดป่า
เป็ดน้ำนะ
เอาเอียนออก
<laughs> ปลาค่อใหญ่จ้า อ๋อจ้ะ กระต่ายก็มี โอ้ยไก่งวงก็มีโอ้ พี่นางเคยกินไก่งวงอยู่
เขาว่าแซ่บสุดยอด
เขาว่าแซ่บเด็ดเนื้อมันนะ ทางพุ่นมีอย่างซะ คือกันบ่
กัน
เจ้า มีสองฝั่งตลาดก็ได้ เป็นตลาดอาหารลาวนะลาวแท้เลยอาหารเพิ่นหาลงมาจากธรรมชาติเลยอ่ะพี่น้องหาได้แล้วก็มานั่งขายเองหั่นนะ ว่าพอได้หาได้หายังได้ก็มานั่งขายได้หายังได้ก็มานั่งขายนะพี่น้อง
ไก่งวงเนี่ยบ่
ไก่งวงขายจังใดเนาะเจ้า ก็สิแคมทางพี่น้อง ทางสายหลักใครมาก็จอดซื้อ
เอามาให้พ่อเลี้ยงบ่ เอาตัวไข่นะ
เขาก็ไปเลี้ยงไว้แล้วเอาเป็นคู่ตัวผู้กับตัวแม่ไปเลี้ยงไว้ ไก่งวงพี่น้อง
มันซ้ำกันนะไก่สองตัวเนี่ยตัวใดก็ได้
ตัวเท่าไหร่ก็ ตัวละ150,000
200,000
สองตัวต่อได้250,000ปะ ตัวละ150,000 กีบก็เท่าตัวละ500 บาทจ้ะพี่น้อง400 400กับ500
300,000น่ะเด้
ตัวนี้220,000ละได้
ป้า
ตัวใหญ่
ตัวผู้อะ220,000
ตัวผู้สองตัว220,000ตัวแม่หัน150,000
อ๋อตัวแม่150,000
เอาคนสิรุดให้เจ้าไปสองตัวนี่เอา350,000
สองตัว350,000 350,000ก็เท่ากับ1,000 บาทพอดีพี่น้อง
คู่นึง
1,000 บาทพอดี 1,000 บาท
แล้วก็ใส่ถุงยาง
เพิ่นสิมัดเมื่อไห้บ่ บรรยากาศพี่น้องจ้า ตลาดลาวแคมทางมิสุย่างของธรรมชาติปัญหามาจากธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ในบ่ลาวเบ็ดนะ แซ่บบ่ คือหมักกินแท้กินบดเป็นเท่าไรแล้วนี่
เฮ้ยไปเมื่อกินข้าวไป
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องจ้าขอฝันกินเวลามันนี่แซ่บๆเลยนี่ ปะคือมุมแต่กินบักเบนนะ สบายดีป้าลุงเลยล่ะ อ่ะสบายดีป้าลุงก่อน เร็วสบายดีป้าลุงเร็วๆ เอาเร็วๆ เห็นบ่แม่บอกนะ เอาแบบนี้ พี่น้องก็ฝากบรรยากาศซ้ำนี้เด้อจ้าฝากขอบคุณสุขุสุคนหลายๆเด้อจ้าสบายดีจ้า